ผมไม่คิดว่าการเดินทางไปต่างจังหวัดครั้งนี้ จะกลายเป็นคืนที่ผมแทบจำอะไรไม่ได้ มันเริ่มจากความธรรมดา ตอนที่ผมกับครอบครัวขับรถไปบ้านญาติในจังหวัดชนบท ยายผมก็ไปด้วยเหมือนทุกครั้ง แต่คืนแรกผมเริ่มสังเกตบางอย่างผิดปกติ ตอนอยู่บนรถ ผมได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากข้างหลัง เหมือนเด็กเล็กๆ แต่บ้านเรามีเด็กน้อยคนเดียว และยายผมก็ไม่ได้พูดอะไร ผมพยายามไม่สนใจคิดว่าคงเป็นเสียงจากถนนหรือรถคันอื่น แต่ความรู้สึกประหลาดมันไม่ยอมหายไป ถนนไปบ้านญาติเป็นเส้นทางชนบท บางช่วงไฟถนนห่างมากจนต้องเปิดไฟหน้ารถเต็มที่ หมอกเริ่มลงหนาๆตอนดึก และผมเห็นเงาสีดำเคลื่อนผ่านข้างทางหลายครั้ง ยายผมยิ้มเหมือนปกติ พูดคุยเล็กน้อยกับแม่และน้อง แต่บางครั้งสายตาของยายมองออกไปนอกหน้าต่าง และผมเห็นดวงตาแดงก่ำสะท้อนกับไฟรถ มันดูไม่เหมือนดวงตาของยายปกติเลย พอถึงบ้านญาติ หมู่บ้านนั้นดูเงียบสงัดกว่าที่คิด แม้จะเป็นเทศกาลเล็กๆ แต่ไม่มีเสียงคนเดิน มีแค่เสียงกิ่งไม้ไหวกับลมพัด
คืนแรกหลังอาหารเย็น ผมสังเกตว่ายายมักจะลุกขึ้นเดินไปยังมุมมืดของบ้าน บางทีไปยืนหน้าประตูห้องนอนผม ไม่พูดอะไร และบางครั้ง มือยายขยับช้าๆ เหมือนกำลังจับอะไรบางอย่างในอากาศ กลางดึก ผมนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงคล้ายขบวนรถเล็กๆ วิ่งผ่านทุ่งข้างบ้าน แต่ความจริงไม่มีทางรถไฟตรงนั้น ผมสะดุ้งหลายครั้ง เพราะยายผมยืนอยู่ข้างหน้าต่างห้อง ผมเห็นเงาของร่างกาย คล้ายลอยอยู่เหนือพื้น วันที่สอง ผมตัดสินใจลุกขึ้นไปสำรวจหมู่บ้านตอนกลางคืน ยายนำทาง ผมเดินตามแบบไม่กล้าออกห่าง แต่เมื่อมาถึงทุ่งข้าวด้านหลังหมู่บ้าน ผมเห็นเงาของยายเริ่มเปลี่ยน ผิวซีดลง มือยาวขึ้นเป็นกรงเล็บ ผมเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำและส่องสว่าง หมอกหนาปกคลุมทั่วทุ่ง และมีเสียงหัวเราะเย็นชวนขนลุกดังลอยไปทั่ว ผมแทบวิ่งหนี แต่ยายก้าวตามแบบไม่เร่ง แล้วพูดด้วยเสียงอ่อนๆ แต่เย็นชาว่า
คืนนี้ ใครเรียก ฉันก็ต้องไปหา คืนต่อมายายไม่กลับมานอนห้อง ผมเดินตามเธอแบบรอบๆ เห็นยายเข้าป่าหลังหมู่บ้าน และสิ่งที่ผมเห็น เกินจินตนาการ ยายกำลังเปลี่ยนร่างเต็มตัว ผิวซีด มือยาวเป็นกรงเล็บ ตาแดงก่ำ และฟันแหลมเหมือนสัตว์ ร่างกายยืดหยุ่นเกินมนุษย์ เสียงหัวเราะเย็นดังก้องทั้งป่า
มีสัตว์ในทุ่งและหมู่บ้านหายไปหมด เหมือนทุกชีวิตถูกสะกดให้นิ่งสนิท และสายตายายมองตรงมาที่ผม เช้าวันถัดมา ผมได้ยินจากคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้าน หมู่บ้านเรามีเรื่องเล่ามานาน ยายแก่คนนี้กลายเป็นปอบ เธอจะออกหาเด็กหรือสัตว์กินเป็นบางครั้ง แต่หมู่บ้านไม่เคยกล้าพูดตรงๆ ทุกอย่างที่ผมเห็นเมื่อคืน ตรงกับเรื่องเล่าเป๊ะ ผมเริ่มเชื่อว่า ยายผมไม่ได้เป็นยายธรรมดา
คืนถัดมา ผมพยายามหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ยาย แต่กลางดึกได้ยินเสียงหัวเราะเย็นอีก และเสียงเรียกชื่อผมชัดเจน เอาเขามาด้วย ผมวิ่งไปล็อกประตู ยายปรากฏตัวอยู่หน้าประตู ลอยอยู่เหนือพื้น มือยื่นยาวพยายามจับประตู เสียงหัวเราะเย็นยังดังอยู่รอบบ้าน ผมกรีดร้องและกระโดดออกหน้าต่าง วิ่งไปหาหมู่บ้านใกล้เคียง จนเช้า ยายหายไป แต่รอยเท้ายาวผิดมนุษย์ ลากไปที่ป่าหลังหมู่บ้าน หลังจากวันนั้น ผมไม่กล้าเดินทางไปบ้านญาติช่วงกลางคืนอีกเลย และบางครั้ง เวลาผมคิดถึง ก็เหมือนมีสายตาแดงก่ำมองมาจากเงามืดของหมอก พร้อมเสียงหัวเราะเย็นที่คุ้นเคย คืนนี้ ใครเรียก ฉันก็ต้องไปหา เรื่องนี้ทำให้ผมเข้าใจว่า บางครั้ง คนที่คุณคิดว่ารู้จักที่สุด อาจไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด